สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องมาน่ากะ มาธุระ ก็เลยแวะห้างโรบินสันครับผม มาเตธุระก็เลยแวะเล่นเที่ยวห้างโรบินสัน ไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามาซื้อกาแฟครับ <laughs> มาน้องมนต์มาซื้อกาแฟหรือน้ำอะไรเนี่ย กาแฟเมซอนครับผมเห็นป่ะ อู้แม่เพิ่นอยู่ทางเพิ่นครับ ส่วนป้ากับหลานเพิ่นก็เอา แม่กันอยู่นี่ล่ะ
อยากลงพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้า
เพิ่นเหี่ยวครับเพิ่นเหี่ยวนอน ก็เลยได้ตายเก่งให้เพิ่นพี่น้องโอ้ย
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ
ครับ โรบินสันพี่น้อง โรบินสันนี่ครับ เป็นห้างที่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยใหญ่มากเลยครับผม เว้ย <laughs> เออ ว่าครับหลานเพิ่นย่านดีไอ้ อันนี้ก็รอซื้อ ไก่บ่รู้เพิ่นจะกินไก่ เค เอฟ ซี ครับพี่น้องเอ้ย สั่งซะก่อน <laughs> น้องมนต์สิซื้อสั่งไก่ เค เอฟ ซี ไปกินครับ ป้ากับหลาน ยิ้มนะครับ ยิ้มแน่นี่แม่ ยิ้มแน่เว้ย
คุณมือ
เอ้
สวัสดีพี่น้องเลยสวัสดีพี่น้องนะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องแน่
เว้ยยิ้มสวัสดีจ้า เพิ่นคุยโทรศัพท์กับมัน กับเพื่อนเพิ่นเด้อแก๊งเพิ่นอยู่พี่น้อง สั่งไก่ เค เอฟ ซี ไปกินน้ำว่าซั่นว่า เพิ่นสิซื้อไปลุอัน กินกับพี่ตุ้นเพิ่นน่ะมั้งครับพี่น้อง นี่อยุด นั่งเล่นอยู่โรบินสันนะพี่น้อง ว่าครับ
นี่พี่น้องเอ้ยพี่ร้านช้าเพิ่น
เบิ่งดู
ร้านช้าเพิ่นนี่
เย่รถยากน้ำหัวป้าเพิ่นรถยากน้ำพี่น้องเอ้ย
นี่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 เห็นไหม
อันนี้แม่ เดี๋ยวนี้อันไข่โยมันมีอันรถเข็นเนาะเย่เนาะ
อืม
อันรถเข็นซอยเนี่ยครับ
ปล่อยบ่ได้พี่น้องปล่อยวิ่งเลย
ไว้บ่ได้
วิ่งไล่บ่ทันเลย
ครับ
ต้องได้อุ้มทันนั้นบ่ได้ ไปเร็ว
แม่นครับ มานะ
ไป ไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปแล้วล่ะเพิ่นก็ไปเอา
มานะเอ้ย ทักทาย เอฟ ซี เราหน่อยเร็ว
นี่ลูกล่ะอ้า
โอเค
ว
โอเคพี่น้องโอเคครับ